วันนี้น้องสาวเอาปลาฉลาดมาให้เยอะแยะเลยค่ะ มาทำทอดมันกันดีกว่าค่ะ อันดับแรกก็เอาปลาฉลาดมารีดก่อนนะคะ เอาเนื้อออกให้หมด เสร็จแล้วก็บดบดให้ละเอียดเลยนะคะ บดให้ละเอียดให้ฟูก็จะได้ตามนี้เลยจ้า เครื่องปรุงก็มีไม่ยากนะคะ มีพริกแกงเผ็ด ไข่เป็ดหรือไข่ไก่นะคะ ผงปรุงรสนะคะ น้ำปลานิดหน่อย แล้วก็ใบมะกรูดแค่นั้นเองค่ะ สัดส่วนของเครื่องปรุงเรากะกะกันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาคลุกใส่กันสำหรับใครที่มีเครื่องบดสับก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ
สำหรับ
จะได้ไม่เสียเวลาในการคลุกนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็เตรียมน้ำมันสำหรับทอดกันได้เลยนะ ที่บ้านเราจะใช้น้ำมันหมูแทนน้ำมันพืชนะจ๊ะ เดี๋ยวเราให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ น้ำมันร้อนแล้วเราก็ปั้นลงกระทะได้เลยจ้า ก่อนจะปั้นนะคะแนะนำให้เอาน้ำมันทาที่มือนะคะ เวลาจับทอดมันจะได้ไม่ติดมือนะคะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ก่อนสุกนะคะ พยายามดูพยายามพลิกนะคะ ถ้าเกิดว่าดูว่ามันเหลืองแล้วก็เอาขึ้นได้เลยจ้า แล้วก็ทอดอันใหม่ต่อได้เลย ทอดเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ เนื้อปลาล้วนๆนะคะ เนื้อแน่นมากเลยค่ะ น่าทานมาก เสร็จแล้วค่ะทุกคนจัดสำรับกับข้าวแล้วก็ทานกันได้เลยนะ วันนี้อาหารเช้าของเรามีเยอะแยะมากมายน่าทานทุกอย่างเลยจ้า มาค่ะ มาทานด้วยกันนะ